เดี๋ยวแม่จะลองซ่อมมุ้งให้ชูชินะคะ ถ้าไม่ซ่อมเดี๋ยวคืนนี้ไม่มีนอน เดี๋ยวแม่จะดัดแปลงเอาตะข่ายของตะกร้าอันนี้ค่ะมาปะ มาปะช่องที่น้องทำขาดนะคะ ช่องใหญ่เลย สองช่องนะคะ รูใหญ่เลย เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูค่ะว่าจะทำได้ไหม ไม่ลองไม่รู้ นี่ค่ะ เพราะว่าตะกร้าอันนี้ไม่ได้ใช้ค่ะ เอาไว้เฉยๆก็ไม่ได้ใช้ ก็เลยเอามาดัดแปลง ทำอันนี้ดีกว่า เอามาดัด เผื่อมันจะใช้ได้ค่ะ ไม่ต้องไปซื้อ ดื้อ ใครดื้อ ยุงเข้าไม่ได้หรอกเนาะ ตาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกค่ะ คนทำผิดนอนยังนอนอยู่ในมุ้งอยู่เลยเนี่ย หางานให้แม่ทำตลอด เมื่อคืนนี้ก็นอนกับแม่นะคะ อุ้มไปข้างบนแล้วก็พากันนอนยันตีสาม ตีสามครึ่งอะค่ะ ก็ดอลล่าเขาปลุกเขาอยากลงมาข้างล่าง พอเขาตื่นแล้วเขาก็ ไม่นอนกันแล้วค่ะ เขาจะเสียงดังกันแล้วแม่ก็เลยต้องตื่นอุ้มชูชีลงมาข้างล่าง แม่จะกางมุ้งเอาไว้ก่อนค่ะ กางมุ้งเอาไว้ก่อนทุกคืน โอเค ได้แล้วหนึ่งอันค่ะ เดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะโอเคไหม เนี่ยเนาะ ก็จะปะ ทำไปก่อนค่ะ ปะเอาเข็มเย็บ พออยู่ค่ะ โอเค พอได้อยู่ค่ะ ชี้หาเรื่องให้กับมาม่าทำงาน นอนหลับเฉยเลย ทำให้น้องไปก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อย ถ้าเกิดใช้ได้ก็จะให้ กางอันนี้แหละไปให้ก่อน เดี๋ยวจะสั่ง เดี๋ยวจะสั่งอันใหม่มา เอามาไว้สแปร์ค่ะ เผื่อน้องทำอันนี้ขาด ซ่อมไม่ได้ จะได้มีอันใหม่กางให้น้อง เย็บตรงไหนก่อนดีเอ่ย เย็บข้างล่างก่อน ได้ไหมเอ่ย เสร็จแล้วหนึ่งแถวค่ะ ตัดดีไหม ไม่ต้องตัดก็ได้นะ เดี๋ยววัดดูก่อน วัด แล้วก็ ยึดมุมข้างบนก่อนดีกว่า ให้มันตรง เราจะได้เวลาเราจะเย็บ มันจะได้ได้ง่ายค่ะ ยึดอย่างนี้ดีก่อนดีกว่า มันจะได้ง่าย อันนี้ก็ มุมที่สอง แม่ให้มาดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะเย็บไม่ได้ นี่ค่ะ เย็บได้ ด้านนี้เย็บแล้วค่ะ ก็เย็บได้ด้านบน เดี๋ยวอันนี้ช่องใหญ่ เดี๋ยวแม่จะตัด จะตัดผ้าอันนี้มาต่อตรงนี้นะคะ ต่อให้มันใหญ่ขึ้นค่ะ ไม่งั้นมันจะเย็บไม่อยู่ มันมีรู รูกว้างตรงนี้ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะตัดอันนี้ต่อ ตัดปะ ดูสิว่าถ้าเกิด รูใหญ่สองรูเลยค่ะ ทำไม ใครกัดมุ้ง ฮะ ใครพังมุ้งออกมาเนี่ย หม่าม้าต้องทำงานเนี่ย ฮะ เห็นไหม ข้างล่าง ถ้าข้างล่างเนี่ยมันจะไอ้นี่ได้ไหม เย็บ ง่ายไหม ข้างล่างนี่ก็จะยากเหมือนกันนะคะเนี่ย มีคนแอบมองเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ใครทำขาด ใครทำขาดคะ ฮะ แม่ต้องมานั่งเย็บเนี่ย ฝีมือหนูเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ไม่ออกมา ไม่ออกมาลูก ไม่ออกมา นอนข้างในนะคะ หนูไม่ออกมานะคะ ไม่ออกมา อย่ามันขาดอีก มาม่ายังเย็บไม่เสร็จลูก นอนอยู่ข้างใน เดี๋ยวขอเย็บข้างล่างก่อนดีกว่า อันนี้เดี๋ยวค่อยต่อทีหลัง เดี๋ยวลองดูอันยากๆก่อน ทำอันยากๆก่อนค่ะ อันง่ายๆไว้ทีหลัง ก็จะเย็บยังไงเอ่ย ก่อนเอาขาออกไม่ต้องมาเกี่ยวเลย มันยาก เธอรู้ไหมว่าเธอหางานให้หม่าม้าทำเนี่ยมันยาก ไม่ต้องลูก ไม่ต้องออกมา ไม่ต้องออกมานะคะ โอเคไหม ป๊าป๊าสั่งให้ใหม่แล้วค่ะ สั่งอันใหม่ให้แล้ว เฉยๆนะ นอนเฉยๆนะ นอนเฉยๆนะ ไม่ต้องออกมาไง ออกมาไม่ได้ ออกมาไม่ได้ ให้มาม่าทำเสร็จก่อน จะออกมาดูทำไมไม่ต้องออกมาดู นอนไป ไปเลย มาม่าจะตี ให้ตีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากวนมาอย่ากวนมาม่าอย่ากวนมาม่ามาม่ายังไม่เสร็จนะคะ ห้ามกวนนะคะ โอเคไหม เห็นไหมมาม่าทำงานเนี่ย ใครทำขาด อย่ากวนนะคะ ไม่ต้อง นอนมองเฉยเลย คนทำผิดเนี่ย ใครกัดขาด แม่ให้นอนในมุ้ง หนูออกมานอนนอกมุ้งทำไม ฮะ ทำไมหนูดื้อ หนูดื้อทำไม ไม่ทำแล้วนะ ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ รู้ไหมคะ ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ แล้วอย่าทำอีก โอเคไหม โอเคไหมคะ ห้ามทำอีกนะ เนี่ยแม่ต้องมานั่งเย็บให้หนูเนี่ย หนูเห็นไหม รูใหญ่มากเลยนะเนี่ย ไม่ใช่รูเดียวด้วยนะ สองรูอีกต่างหากนะ ทั้งข้างล่างทั้งข้างบนเลย หนูทำยังไง หนูมุดเข้าหนูมุดออกเหรอ ฮะ มุดออกรูนึง มุดเข้ารูนึงเหรอ มันมีสองรูใหญ่เลยนะลูก มันไม่ใช่แค่รูเดียวนะเนี่ย มาถอนหายใจเลย ถอนหายใจทำไม เวลาหม่าม้าพูดอ่ะ มุ้งสวยๆ กัดขาด มีรอยปะแล้วไม่สวยแล้วเนี่ย ไม่ต้อง หม่าม้าไม่ได้จับ ไม่ต้องมาจับ หม่าม้าไม่ได้จับเลย คนดื้อ ทำขาดคราวนี้หม่าม้าไม่เย็บให้แล้วนะ หม่าม้าจะให้นอนห้องนอกมุ้งแล้วนะ รู้ไหม ให้ยุงกัดไปเลย ดื้ออะ ฮะ คนดื้ออะ เดี๋ยวอันนี้ ชิ้นนี้ก็ที่เหลือนี่เดี๋ยวก็มาปะตรงนี้ค่ะ อันนี้พอได้อยู่ อันนี้ก็เป็นรูเล็กๆเต็มเลย เฮ้ย นายชิ อยู่น้ำเปล่า ฮะ แม่เอาน้ำไปกิน โอ้ย พอยัง เอาอีกหน่อยนึง เอาอีกหน่อยนึงแม่จะได้ยกเก็บ อิ่มแล้วใช่ไหม แน่ใจนะ แต่งมุมก่อน จุ๊บ จุ๊บ ขอโทษเหรอ รู้จักขอโทษเหรอ ฮะ ให้อภัยดีไหมเนาะ สวยมากเลยนะ อย่างเนี้ยมุ้งอะฮะ รู้ไหมเนี่ย ได้มุ้งสวยมากเลยเนี่ย หางานให้หม่าม้าทำจังเลย หนูคิดว่าหม่าม้าไม่มีงานเยอะเหรอ ฮะ หนูคิดว่าหม่าม้าไม่มีงานเยอะเหรอ หม่าม้าว่างใช่ไหม ฮะ วันวันนึงนี่หม่าม้าว่างใช่ไหม หางานให้ทำตลอดเลย อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องมา เนี่ยยังยังไม่เสร็จนะเนี่ยยังเหลืออีกรูใหญ่เนี่ยข้างบนด้วยอีกรูยังไม่เสร็จนะหนูคิดว่าแม่ ใกล้เสร็จแล้วเหรอ ฮะ หนูคิดว่าหม่าม่าใกล้เสร็จแล้วเหรอ ปล่อยให้นอนยุงกัดดีกว่ามั้งฮะ ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งเย็บให้เนี่ย อยากกัดขาดดีนักเนี่ย ให้นอนยุงกัดดีกว่ามั้ง ฮะ ให้ยุงกัดไปเลย ไม่ต้องมาซ่อมให้ ซ่อมให้ทำไม กัดขาดก็ให้นอนนอกมุ้ง จะเป็นอะไรไป นอนไม่นอกมุ้งอ่ะ นะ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 มันยังไม่เสร็จ เดี๋ยวมันจะขาดอีก งานจะเข้าอีก เดี๋ยวจะ ยัง ยัง นอนมองเฉย ป้าป้าเสียงดัง เสร็จแล้วค่ะตรงนี้หน่อยนึง เห็นไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะต่อ ดูซิว่ามันเป็นยังไงมั่ง ไหน ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องมอง ไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็โอเค โอเคกว่าเก่า ตัดครึ่ง อันนี้ตัดครึ่งได้ค่ะ ใช้ได้สองชิ้น นี่ก่อน ผ้าต้องรูดซิปข้างล่างต้อง ข้างล่างต้องรูดซิปค่ะ ข้างบนเสร็จ ข้างบนเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ปะเสร็จแล้วข้างบน <laughs> ไม่สวยไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ แต่ก็ยังดีกว่ามันขาด กันยุงได้ ยังดีกว่ามันขาด ใช่ไหม คุณนาย ใช่ไหมคุณนาย คุณนาย คุณนายหางานให้มาม่าทำ คุณนายหางานให้มาม่าทำ ฮะ สงสารมาม่าไหม หิวข้าวแล้วเชียเอ้ย เมื่อยขามากเลย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสวยแต่ก็ยังดีค่ะ ยังดีตรงยุงจะได้ไม่ต้องกัดชูชิตอนกลางคืน เสร็จแล้วค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ แม่เย็บเสร็จแล้ว แม่ปะมุ้งเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ยังดี ยังดีกว่าให้ตัวแสบนอนยุงกัด นี่ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ